สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วผมในสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยในส่วนของตัวงาน MacBook Pro นะผม A1706 นะครับก็ลูกค้ามาในการในส่วนของ เปิดหน้าจอได้ 45 องศานะครับผมประมาณนี้นะครับ พอเปิดสุดปุ๊บหน้าจอก็จะดับนะครับอาการหลักๆเลยนะผมอาการนี้นะผมจะเป็นอาการยอดฮิตก็ว่าได้นะครับผมก็ ในส่วนของตัวสายแพรนะครับผม นี่ ตัวนี้เลยนะครับ นี่ ค่อนข้างที่จะเสียบ่อยนะครับผมตัวสายแพรนี้นะครับ มันเป็นสายแพร backlight นะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะที่เจออาการนี้อยู่นะผมก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะผมทางเรามีอยู่ 6 สาขาด้วยกันนะครับก็จะมี Mega Bangna Terminal Asok Union Mall เดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแค นะครับผมแล้วก็ไอฟิลบางนานะครับเพื่อนๆท่านไหนสะดวกสาขาไหนก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้นะครับสำหรับวันนี้ผมช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ